แท้แด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้า เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะ วัตถุดิบจากการที่เรานำมาถนอมอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้แล้วก็เห็ดเผาะจ้า ไปค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลย นี่เลยจ้า วัตถุดิบหลักจ้า หน่อไม้อูเฮาเด้อค่ะ อูใส่น้ำใบยะนาง อูก็คือเอาไปสไลด์เป็นเส้นๆค่ะ ไปต้มใส่น้ำใบยะนางเด้อค่ะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ อันนี้ออกมาละลายน้ำแข็งแล้ว แล้วก็เห็ดเผาะจ้า เห็ดเผาะเมื่อต้นฤดูกาลค่ะ ฟรีซไว้ค่ะ ละลายไว้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ฮอดยามอยากเฮาก็ได้กินเนาะค่ะ บ่ต้องดิ้นรนไปหายากเนาะค่ะเนาะ นี่มันก็ดีจังซี่ล่ะ การถนอมอาหารเนาะ ตะไคร้ค่ะ พริกสดแล้วก็ใบอีตู่จ้า เรามาลงมือแกงเห็ดใส่หน่อไม้กันเลย นี่ค่ะ หน่อไม้เด้อจ้า ที่อูใส่น้ำใบยะนาง ใส่ลงไปจ้า ตามด้วยเห็ดเผาะที่เราฟรีซไว้ค่ะ เราต้มแล้วก็ฟรีซไว้เลยเด้อค่ะ นี่ เห็ดเผาะนี่ก็ต้มสุกแล้วเด้อจ้า ก็เติมน้ำลงไปนิดนึง ตะไคร้จ้า แล้วก็พริกสดค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวถ้าให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราจะมาปรุงรสกัน ปรุงรสด้วยชูรสจ้า ชูรสขาดบ่ได้ น้ำปลาร้าจ้า นี่ค่ะ แกงอีสานต้องใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ น้ำปลานิดหน่อยจ้า แกงมื้อนี้จะบ่ได้ใส่ข้าวเบือนะคะ เฮ็ดสไตล์อ่อมจ้า ใส่ข้าวคั่วค่ะ นี่ใส่ข้าวคั่วลงไป สไตล์แกงอ่อมเนาะ บ่ได้เฮ็ดอั่วตั่วเด้อค่ะมื้อนี้ เฮ็ดแบบซดน้ำแบบนัวๆ ชิมรสเบิ่งค่ะมื้อนี้ มักรสใดชิมเอาเด้อ เดี๋ยวปิดฝาไว้นะคะเนาะ ให้น้ำแกงน้ำนัวเพิ่นซึมเข้าไปในเห็ดเด้อค่ะ มาจ้า มาเบิ่งกัน ชวง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้า โอ้ย หอมค่ะ หอมห่วยๆ นี่ หน่อไม้เฮาก็อูแบบ อูหอมนัวแล้วเนาะค่ะเนาะ ด้วยความเป็นเห็ดเผาะเนาะค่ะ ถึงสิต้มแช่ฟรีซไว้เพิ่นก็ยังหอมยังนัวอยู่เด้อค่ะ เห็ดเผาะของเรา สุดท้ายท้ายสุดจ้า ใบแมงลักใส่ลงไป หรือว่าใบผักอีตู่เด้อค่ะ เบิ่งเนี่ย หอมห่วยๆค่ะ น่ากินมาก เป็นการแกงเห็ดแกงหน่อไม้ง่ายๆเด้อค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะมื้อนี้ เบิ่งนะคะ จากวัตถุดิบที่เราถนอมอาหารไว้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บๆหอมๆเลยจ้า แกงหน่อไม้อูใส่เห็ดเผาะจ้า นี่แหละค่ะ เมนูบ้านๆจ้า อาหารก็เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังเลยเนาะค่ะเนาะ จากวัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วเด้อค่ะ มาค่ะ มาค่ะ กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะแซ่บๆนำกัน พร้อมลูกโดดซี้ดๆจ้า